สวัสดีค่ะทุกคน เราจะพามาเอาตามตรงนะ จริงๆเลยนะทุกคนเราจะเราเอาจริงๆเลยอยากได้อิจิโกะห้าปีอ่ะไอ้สองปี ไอ้ตัวเนี้ยเราลืมกดถ่าย แล้วได้ครบหมดทุกตัวแล้วนะสุ่มไปสุ่มมาได้หมดเฉยอ่ะเดี๋ยวมาสุ่มก่อน ใจเลยอ่ะเราจะมาสุ่มตัวนี้เขาบอกว่าเกลือก็จริงอ่ะแต่เราอยากได้อิจิโกะ อิจิโกะสองปี เฮ้ยห้าดาว มาเฉย
そのために手に入れた
ใครครับนี่
力だ。
เอ้าเอ้าเอ้า เอาอิจิโกะซะงั้น อะไรครับเนี่ย ข้ามเลยน่าจะเกลือละ โอเค ได้มาก็ดี <laughs> อยู่ ดีดีดีถามว่าดีไหมโอเคธาตุแสงแต่ธาตุแสงเรามีแล้วเราขาดแค่ธาตุม่วง เฮ้ยห้าดาวอีกแล้วเหรอ เกลือ <laughs> เห็นมาสามตัวแต่ไกลเลย ไอ้กาชาพรีเมียม ข้ามไปแล้วคนนั้นน่าจะเกลือ เราเดืองดวงออกไปเฉยๆเดืองเดืองคืออะไรเดือง ทุกคนเห็นหยกเรามีแค่นี้ใช่ไหม ทุกคนทุกคนหลับตาแป๊บนึงหลับตาห้าวินะหลับตานะอย่าแอบมองนะอย่าแอบมองเลยนะอย่าแอบมองเด็ดขาดเลยนะ ตะแดน <laughs> เป็นไง วิเดียวมาเป็นแถบ <laughs> เนี่ยอยากสุ่มอ่ะ ไอ้ตู้นี้ก็อยากได้อุคิทาเกะนะแต่มันเกลือมากเลย อ่ะอันนี้รอบแรกไปกันแล้วกัน อิจิโกะมาอิจิโกะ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  <laughs> พูดเลยเนี่ย ไม่ห้าดาวอะ รอบแรกเกลือ ไป เอ้ยออกหน่อยเฮ้ ข้ามเลย เฮ้ยมีน้อยนะคราวเนี้ย เฮ้ยเสียง เฮ้ยแปลกๆแล้วอ่ะแปลกๆแล้วรอบสุดท้ายแล้วนะเฮ้ย เดี๋ยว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  อะไรเนี่ย แปลกๆแล้วแปลกๆแล้ว แปลกๆแล้วเฮ้ยไม่ออกห้าดาวเลย เฮ้ย พันหยกหายไป ไม่ออกอะไรเลยเหรอ เฮ้ย อะไรเนี่ย อะไรครับเนี่ย อุตส่าห์เก็บหยกมาเป็น เฮ้ย อะไร อะไร ทุกคนอย่าไปสุ่มมัน อย่าไปสุ่มมันเด็ดขาดเลยนะ อย่าไปสุ่มมัน อย่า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  อย่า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 เด็ดขาดเลยนะ อีตู้นี้ โอ้ยสุ่มเกลือไปแล้ว ขอมา อันนี้สักสามด่านก็แล้วกัน โมโห หัวร้อน เซตนี้ไปน่าจะไหวนะทุกคน เอาเอาไปแค่ตัวนี้ก็พอ อยากเห็นอิจิโกะแล้วแล้วแล้วเราเอาอิจิโกะไป อันนี้ใช่ไหม เอามาทำไม ทำไม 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 ทุกคนอยากเห็นตัวไหนมา เออ โอเคดีอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่า เรามาตรงนี้ก่อน เราจะรีวิวตัวที่อยู่ในตู้ตัวผู้หญิงล้วนๆอ่ะทุกคน มารีวิวด้วยเลยก็แล้วกัน เราลืมทำคลิปสุ่มอ่ะ เฮ้ย น่าเสียดาย เอ่อ มาไหนดี เนื้อเรื่องย่อยน่าจะไหวนะ ยัง ยังหัวร้อนไม่หายเลยทุกคน มันมันคือมันไม่ออกอะไรเลย เข้าใจคำว่ามันไม่ออกอะไรเลยไหม เข้าใจปะเข้าใจปะเข้าใจปะ กดผิด ไม่ใช่ นี่ยังยังไม่ได้อัพขึ้นหกดาวนะ เอาตัวหน้าตู้ก่อนนะ อ่ะฮะ ดูดีจะไหว นี่หน้าตู้คือตีไกลทุกตัวนะทุกคน เอาตัวเลือกเนี่ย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 ออกให้หน่อยได้ไหม โอ้โห ของดีมากเลยโอ้โหเนี่ย เกินไป ไม่เข้าใจว่าโอ้โห อันนี้ อันนี้คือสองปี อันนี้คือห้าปีใช่ไหมทุกคน เนาะใช่ไหม น่าจะใช่แหละ <laughs> ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะ กูขอโทษเอามาบัง ตื้อ เฮ้ยอุตส่าห์ดองไว้ อุ้ยลืมอัดคลิปอยู่
甘く見んとき。
เดี๋ยวเดี๋ยวเล่น skill หนึ่งนะ จะเป็นอย่างนี้ อ่ะ ตีก็จะเป็นตีไกลนะทุกคน อ่ะเดี๋ยวจะให้ดู skill สองนะ อ่ะก็จะเป็นพายุงู เอาตามตรงไอ้ตู้ไอ้ตัวนี้มันอยู่ในตู้พอเริ่มเกมมาพอพอเพิ่งเล่นเกมมามันจะอยู่ในตู้เอออ่ะ skill สามก่อน อยู่ในตู้ที่เลือกได้สิบตัวนะคนมันมีอยู่นะ หมุนไปดิ อ่ะต่อไปรีวิวตัวนี้บ้าง จะเป็นสาย skill ไก่อ่ะ skill หนึ่ง นี่แน่ปล่อยไปที อ่ะ skill สอง แค่นี้ตัวนี้เนี่ยเราว่ามันเป็นตัวที่กากที่สุดในตู้เลย อันนี้ skill สาม ละต่อไปตัวนี้อ่ะ เราชอบตัวนี้มากเลย มันตีรัวมากเลยอ่ะ ตีไกลด้วยนะทุกคน skill หนึ่ง อ่ะจะเป็นอย่างนี้นะ skill สอง จะก็จะเป็นประมาณนี้แล้ว skill สาม รีวิวเหมือนคนไม่อยากรีวิวเลยแล้วอ่ะ ไอหมีน้อยขอโทษ ใจเราอ่ะเดี๋ยวเรา ulti เอ่อลิสะก่อนเลยนะกัน คิสึเกะมันมีเป็นตัวละครในนี้ด้วยนะ
覚悟し合うよ。
เยี่ยมใจไว้ได้เลย
地獄掃除。
อิโกคุโซจิ
逃がしはせんで。
ไม่ปล่อยไปแค่นี้ไม่ได้หรอกอ้าว เยียคุโยมันอ๋อไม่ใช่ ชูโคโรชูโคโรชูโคชูโคโร
ええ空やろ。
เอก็ได้ อ่ะเดี๋ยวเราจะรีวิวโอ้ยแล้วตัดแล้วลืมไปแอป เอามาทำไมฟัก อ่ะอย่างนี้ทุกคน เรายังไม่รีวิว ulti ถ้า ulti อาจจะไปรีวิวคลิปหน้าก็ได้แต่ว่าคลิปนี้เราอาจจะจบแล้วก็ได้นะเรากำลังหัวร้อนอยู่ ควันออกหูแล้ว หูฟังจะไหม้ หูฟังแทบไหม้แล้วตอนนี้ทุกคน เอาจริงๆนะเกมนี้เอาตรงๆเลยว่ามันเป็นเกมที่สุ่มบางครั้งมันก็เกลือบางครั้งไม่มันก็ไม่เกลือ เราลืมไปล้างเกลือทำไมต้องออกห้าดาวตรงอิจิโกะเนี่ย แต่ถ้าใครอยากลองดู ulti ก็มาลองเล่นข้างบนตรงนี้ได้นะเรายังไม่กดนะเนี่ยนะคำว่าทดลองเล่นข้างบนนะทุกคน ถ้าใครยังไม่มีนะ ถ้าตัวที่แนะนำนะตัวนี้เราไม่แนะนำให้มาใช้ ตัวนี้เราก็โอเคถึงว่าโอเคสองตัวนี้โอเค ตัวนี้แล้วตัวนี้ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่สำหรับเรามันยิงช้าด้วยแล้วก็ไม่ค่อยเก่ง นี่อุคิทาเกะ เราคงอาจจะไม่ได้สุ่มตู้อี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 นี่อีกแล้วอีนี่อีกแล้วไออันนี้ไม่สุ่มแล้วนี่ก็ไม่สุ่มแล้วเราตู้หน้าเลย รู้สึกเปลืองอ่ะทุกคน ทำไงดี เอ่ออ่ะเดี๋ยวพาไปสังเวียนสักรอบแล้วกัน เราควรใช้ตัวอะไรดีทุกคน ใช้ตัวใช้ตัวตีไกลดีกว่า อีโกะไว้มันแรงก็จริงอ่ะ อืมเอา damage ดีกว่าเน้น damage เน้น damage อันนี้ก็ นี่ตัว นี่แรงสุดเลยเหรอ ลองใช้เคบาจิไหมทุกคน โหขนาดนี้ยังไม่ค่อยได้อัพนะเนี่ย แรงมากเลยลองไป ลิงก์ตัวละคร
気合い入れとけよ。
นี่อย่างเท่เท่จัดจ้า หันหน้าหนีทำไมอายอ่ะ <laughs> มันเป็นเกมที่บางครั้งก็เกลือบางครั้งก็ไม่เกลือนะเอาจริงๆ เฮ้ย ฮัลโหล โอเคอะรู้แล้วเจอบอทเจอบอทเจอบอทอันนี้เจอบอท เกมนี้มันมีอะไรให้ทำนะเยอะเยอะเยอะมาก เออหรือว่าเราจะไปรีวิวเกมบีดอีกเกมนึงต่อดีสังเวียนจบก่อนไหมทุกคน เฮ้ยเออสังเวียนจบก่อนก็ได้เฮ้ยแต่ เราคิดว่าเราไปทำคลิปหน้าน่าจะดีกว่านะเพราะว่ามัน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 คนละเกมกันอะ อีโก ทำไม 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 ทำไมผมไม่เข้าใจ ผมไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจผมไม่เข้าใจ ทำไมแม่แล้วประเด็นคือหนึ่งพันหยกไม่ออกห้าดาวสักตัวแล้วประเด็นคือมันที่ตู้นี้ไม่ดีคือมันไม่มีไอ้นี่การันตีทุกคน ทุกคนเราบอกแล้วนะตอนนี้ไม่ต้องสุ่มตู้ไหนแล้วทั้งนั้นเว้นคุณอยากได้ตู้ปู่อะ ที่อยู่ตอนนี้ แต่ตู้ตัวผู้หญิงเราไม่ค่อยแนะนำให้สุ่มเท่าไหร่มัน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 ไม่โหดเท่าไหร่นะเอาตรงๆเฮ้ยโหลดยังไม่เสร็จอีกสามเปอร์เซ็นต์เอง โอเค อ่านั่นไง เฮ้ย บักเพื่อน ไม่เล่นแล้ว งั้นแป๊บนึงนะทุกคนเดี๋ยวเรามา นี่เมื่อกี้มันคิดอยู่จะเล่นเกมอะไรดีมาเล่นเกมนี้ซะเลย เอาเสียงให้ โอเค เสียงอย่างกับรถเบิ้ลมา เราอยากได้กิมจอกับเอ่อชินจื้ออ่ะ <laughs> ชินจื้อคืออย่าง ตึ๊ด ตึ๊ดตึ๊ด นี่ เอ้ยกดผิด เอาตรงๆเลยนะ บีดบีดอันนี้ก็คล้ายๆบีดอันที่เราเล่นอันที่แล้วแต่มันแค่ไม่เหมือนกันนิดหน่อย ผมมีสามสิบอันหรอ เรายังไม่สุ่มหรอเราเก็บไว้เนว แลกอะไรไม่ได้เลยเนี่ยเราอยากแลกมีมายุริของมายุริกับ เอ่อ ยาจิรุก็ได้นะทุกคน เฮ้ยลดราคาอยู่เอาเลย เอ้ยกดผิด วิเกือบโอ้ยเอ้ยขอโทษ มาทำไมมีแล้ว ชื่อไม่ประกาศด้วย เรนเจอร์ วิจัยนี่เอาตามตรงนั้นเราอยากได้เอ้ยใครได้ไปแล้วเราอยากได้คิสุเกะมากอะไม่ก็ชินจิ ไอ้พวกนี้เราไม่ไม่แนะนำให้สุ่มนะเดี๋ยวพวก เอส เอส อาร์ พวกเนี้ย เนี่ยโทชิโร่อย่างเงี้ยไม่มีใครสุ่มหรอกเรารู้ว่าดูจากทรง อืม มีเยอะขนาดนี้เลย โหสะไอ้นี่มีแค่นี้ โอ้ย ตอนที่เราต้องการมากๆตอนนี้เหรอมีอันนี้ คิสุเกะคิสุเกะคิสุเกะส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 กะสกะเทนโช เอสกะเทนโช เออถ้าสมมติเราจัดทีมเนี้ยจะพอไหวไหมทุกคน จัดรูปนี้จัดให้โอ้จัดนี้ให้อ๋อ เออเราลองไป แป๊บนึงนะ
そいつらが邪魔するってんなら全員だ。
เดี๋ยวให้อาไป
散れ、千本桜。
เซนบง คางิโยชิ
うるさいよ。被験体がペラペラ喋るんじゃないよ。
มันพูดอะไรของมันอ่ะ
挽回、千本桜景義。
เดี๋ยวไปอัพอันนี้ได้เพิ่มได้ไหม ของของใครดี เก็บปัจจิ เอา โอ้โหไม่พอ มันใช้เยอะมากเลยอะแป๊บนึงนะ อ่าเดี๋ยวพาไปลุยหลายรอบนึงแล้วกันฮะ ไม่ไหวเข้า ไม่ไหว เราอยากรู้ว่าเราจะไหวไหมลองดูหน่อย อืมเอาเซตเนี้ยแหละอยากรู้จะไหวไหมสักรอบหนึ่งนะทุกคนเราก็คงจะไปแล้วแหละ ตะเล็ดตัด เอ้าออโต้อีก รอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน โป๊ะเลย เราเห็นมีคนใช้อิชิมารุด้วยนะงิน โหแล้วไม่มีตัวไหนใช้ skill ได้เลย โอ้โหงานละ เห็นบ้างอีก ขอโทษนะทุกคน
蒼天奇襲、私は拒絶する。今すぐ治療します。
โป๊ะ ตัดตัดไปยะไม่เอาไอ้มายุริว่ะ ไอ้มายุริดิ เดือดร้อยเปล่า ลากุยไปเอามายุริ โหแรงอ่ะ นี่ได้เวลา
挽回。金色。
ตาคุยดิ
散れ千本桜。
วันนี้เบียร์คุยะเราไม่ได้เติมอันนี้คือ แรงเออเลเวลหกสิบ ขอลงดาบก่อนเลยก็แล้วกัน ปั๊บไปไงหายไปแถว ยังชิโกะเทนโช จบที่อิจิโกะอ้าวอ๋ออิจิโกะใช้ไอ้นี่ไปแล้ว เมื่อกี้เหลือเท่าไหร่อ่ะเราคงอาจจะจบแล้วก็ได้ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
そいつらが邪魔するってんなら
ไอ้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 กดผิด
そいつら
เราจะเอาขึ้นไปอ่านนี่ไง เอาเพียคุยะเอาเพียคุยะ ตันแล้ว อ่ะเราอาจจะจบคลิปละ บ๊ายบาย